ผมแบบเวลาเจอตี้ยศดาวเยอะๆอย่างนี้ดูดุดันมากเลยครับผมแบบนี้เราต้องรีบอัพยศกันแล้วพี่ <laughs> ใกล้อัพแล้ว อ้าวผมเกิดใกล้บีอะพี่ <laughs> ไปถึงช้าเลยนะครับ sorry เลย เอาวะ สัมผัสได้ถึงความตึงตั้งแต่ยังไม่เริ่ม <laughs> เอเงียบนะครับ ยาวไม่เห็นเลยพี่ เฮ้ยบีปะเนี่ย เดี๋ยว ไปหนึ่งนะพี่ เชื่อมบีขึ้นแบบโอ้ แผนบีครับผม มีนะพี่ใกล้ๆเลยถ้าแถวกล้องดิบอะ ความมืดโอ้โห โอ้โหรวบตึง <laughs> บอกเลยว่าโคตรตึงครับผม โอ้โห นี่ไงสัมผัสได้ถึงความตึงตั้งแต่แรกแล้ว คือแบบ เขาทำอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ไปเอนะพี่รอบนี้ ผมเพื่อตัดบีไป สวย ห้องไม้มีคน เอ้ยยังอยู่ห้องไม้ ได้ เฮ้ยล่าสุดห้องไม้คนนึงพี่เดี๋ยวผมดูบีให้ครับ บีมา รอห้องมืดนะพี่ เฮ้ยอาจจะโยกนะเพราะว่าเขารู้ว่าบาร์อยู่บีอะ ผมโยกดีกว่า แบบว่ารอ retake เลยแล้วกันนะฮะ ปล่อยบีเลยแล้วกัน <laughs> ถ้ายังไม่ข้ามสะพานต้องใส่อยู่ห้องไม้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ย ตึงโพดคือแบบเมมจัดกันทุกคนตอนนี้ <laughs> บอกเลยว่าตรึงทุกตานะครับวันนี้ สวย ตรงไหน โอเค รับทราบ เฮ้ยกลาง สวย คนท้ายพี่ ในบี เอ้าไม่โดน เฮ้ย เป้าอย่างตรง ไม่โดนเฉย รีเฟกก็ยิงไม่ทันอุ้ย สวยครับโหขอบคุณมากครับพี่ชาย โอ้โหเกือบไปเมื่อกี้หันข้าง เอาวะแบบเดจาวูเหมือนตาที่แล้วเลย เริ่มที่สกอร์1-1ครับ แล้วก็ไปจบรุ่น5-4 แต่อยู่ที่ว่าใครจะ4ใครจะ5นะฮะจังหวะนี้ รับทราบ เฮ้ย บีมาห้องมืดครับ โอ้บีมาบีเข้า ได้
เอลง
เฮ้ย โอ้โหกดผิดโทษครับ กล้องดีพี่ อุ้ย มาถึงตรงนี้ได้ไงไวจัง อ๋อ รู้เรื่องครับผม โหเมื่อกี้ พลาดเลยกด F ผิด <laughs> หมุนมั่วเลยผมขอโทษเลยครับ คือ
ไปกลาง
<laughs> จังหวะ timing เสียหมด กลางตาย เฮ้ยระวังกลางอีกนะพี่ สวย กลางหลุดได้นะผมดูเชื่อมบีข้างบนนะพี่ เอ้ย มันเจ็บร่วงไปแล้ว ห้องนอนหรือเปล่าใช่ป่ะพี่ โอเคครับ เหมือนเสียงห้องนอนมีนะพี่
โอ้ย
เชื่อมบี ผมดูเชื่อมบีให้
โอ้โหกลับ
เฮ้ยเชื่อมบีมา ยาวพี่ โอ้ my god สวยครับผมครับ <laughs> รับทราบ ยาว FC
อยู่ไหนนะ
ล่าสุดยาวคนหนึ่งพี่เป็นไกล ไม่เห็นแล้วนะนี่ไงเป็นแล้ว
กลางบ้านมันละ
รับเรื่องครับผม
ขึ้นห้องไม้
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วพี่ เข้าห้องไม้ไปแล้ว วิ่งบีปะ โอ้โห ขอโทษขอโทษ เมื่อสับปืนผมโทษเลย นี่ไงเราเป็นตัวรอดที่ดีให้ <laughs>
เราต้องเกมแล้ว ต้องยอม
จริง <laughs>
โอ้กูนอน
แล้วจังหวะนี้ครับ
ไปมา
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ไม่ดันพี่อยู่ลึก
ฮะเชื่อมบี
รอบโดน
เฮ้ยเชื่อมบี
โอ้ดันมาแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ระวังเข้ากลางนะ เฮ้ยอยู่ผมคนหนึ่ง โอ้ อุ้ยโอ้โหไม่โดน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเล่ากันแล้ว เมื่อกี้แบบไม่ได้กดแทบดูแล้วขอโทษแล้ว ลมทุกนัดคมๆกับกำแพงครับผมสภาพ ผมแบบลกจัด เวลาเจอตึงๆนี่ ไม่นิ่งเลยผม เจนะพี่ชาย บีแน่นอน
สองสาม
100%
หน้าบีเลย
ผมเชื่ออย่างนั้น ไม่มีผ่านสะพานแล้ว เฮ้ยแล้วมี สวยครับเว้ยบอมบี้เหนียวเกิน
บีบี
<laughs>
มาบีหน่อย
ได้ครับ
เจ็บนะ
ไว้ใจบอมบี้ครับผม
เจ็บตาม
ผมดูให้อยู่พี่
อยู่ห้องนอนตัว
สวย
นอนตัวห้องนอน
จริง
ฝั่งยาว
ล่าสุดห้องนอน เฮ้ย มาละมาละ โอ้โห ไม่ ไม่คมกำแพงแล้วรอบนี้ <laughs> ช็อตก่อนอันนี้นี่เขินเลยครับผม กำแพงรัวๆ เฮ้ยระเบิด A ลูกหนึ่ง
ห้องไม้โดนระเบิดนะ
ระเบิด A สองลูก
ห้องนอนตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันจะ A นะพี่ระเบิด A เพียบเลย ยามี
โอ้โห
สวยครับ ระเบิด A
ตัว
น้อยหนาทาโถมเอเอ้ยเชื่อม A สอง A เข้าพี่ โอ้โหโคตรเยอะ สุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเป้าไม่ตรงนะ เฮ้ยแปลกๆโอ้โห สะบัดแบบกี่เฮิร์ตครับเนี่ย ของแท้ ต้องบีไว้ บีเงียบบีเงียบไม่มีเลยครับ น่าจะ A นะ บาเลตบาเลตโซนกลางครับพี่ ผมดักมืดบีให้ ห้องไม้มีนะพี่
มาแล้วพี่เขา
ได้เลยครับผม เออไว้ใจผมพอ <laughs> คมคมกำแพง100% บีมา เฮ้ยบีบีบีมาบีมาต่อบีเดินบีเดิน ถ้าแถวห้องมืดเลย
ระวังมานะ
โอเคครับ
กระโดดลงมาแล้ว
สะพานตัว
ล่าสุดอยู่ห้องมืดคนหนึ่งนะ ไม่อยากปล่อยบีเลย เฮ้ย
เชื่อมเอลง
แต่ว่าสถานการณ์บีบบังคับ
เชื่อมเอลง
โอ้โห เรียบร้อย
ครับ
แจ็คพอตตกที่เรา <laughs> จะโดนเฉาะหรือไม่
Bomb has been planted.
เฮ้ย โอ้โหดีได้เป็นสมุก แล้วบาร์เขาโคตรแม่น เฮ้ยเดี๋ยวนะบาร์เลตอยู่ไหนพี่ ไม่ไหวละ <laughs> โอ้โหแล้วเดจาวูเหมือนตาที่แล้วเดะนะครับ มาซีซีอีกแล้วแหละ <laughs> ซีซีอีกแล้วอุ้ย โอ้โห เฮ้ยหน้าตกเท้า สวยพี่ บีห้องไม้ห้องไม้ ไม่รู้ข้ามสะพานไปยังนะพี่ ห้องไม้ห้องนอน แล้วมุมนี้อุ้ย เฮ้ยบาเลตอยู่ผมห้องไม้ห้องไม้พี่ ยังอยู่นะ ขวาพี่ทางขวา ไปยาวไปยาวเหรอ โหแบบไวมากเลยตอนแรก คืออันนั้นนะเวลาแจ้งตำแหน่งล่าสุดนี่คือ ใช้กับตัววิกไม่ได้นะ <laughs> บอกล่าสุดตัวนี้แต่ว่า2-3 วิคือโผล่อีกทีแล้ว วิ่งแบบยังไว นี่วิ่งจาก B มา A แบบใช้เวลาไม่กี่วิเอง ล่าสุดยาวพี่รอห้องนอน ผมดูใช่ไหมสวย เอาละ เฮ้ยแล้วเรา จะแก้อาถรรพ์ซีซี <laughs> สวยครับผม
ตัวท้าย
คนท้าย ผมว่าเชื่อมเอยื่นช้อยเลย
ระวังขวานะพี่ สวย
ใช่ไหม นั่นไงห้องนอนมาแล้ว แต่ก็ถือว่าผิดนะเพราะว่าไม่ใช่เชื่อมเอ
Win.
สวยครับผมโอ้โห